วันนี้หมอจะมาเล่าถึงฝีหนองที่เกิดจากการอักเสบที่เป็นชนิดที่พบบ่อย 3 ชนิด และเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงฝี 3 ชนิดค่ะ เป็น 3 ชนิดที่พบได้เรื่อยๆนะคะ ถือว่าเป็นภาวะที่พบบ่อยเลย และในหลายคนอาจจะมีใครที่เคยพบเจอหรือคนใกล้ชิดเคยเป็นนะคะ อาการแสดงที่จะพูดถึงของฝีชนิดแรกค่ะ ก็คือ furuncle นะคะ furuncle หรือเป็นฝีที่เกิดในบริเวณรูขุมขนเนี่ยแหละค่ะ แต่มีลักษณะลึกกว่าภาวะ folliculitis ทั่วไป และมีการอักเสบรอบๆของบริเวณรูขุมขนด้วยนะคะ พอเป็นมากๆก็จะมีฝีหนองเห็นชัดเกิดขึ้นมาค่ะ ซึ่งภาวะนี้เนี่ยจะพบบ่อยในบริเวณที่มีขนนะคะ เช่นบริเวณใบหน้า ลำคอ และบริเวณที่อับชื้น เช่นรักแร้ ซอกพับ แล้วก็บริเวณสะโพกก็เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่พบบ่อยค่ะ ช่วงแรกอาจจะเป็นตุ่มแดงๆ แล้วก็คลำได้ก้อนนะคะ เป็นลักษณะเป็น nodule นะคะ กดเจ็บค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการแสดงของฝีที่ชัดเจนตามมาได้ค่ะสำหรับอันที่ 2 ก็คือ carbuncle นะคะ carbuncle หรือคนไทยเรียกว่าฝีฝักบัวค่ะ คือจะมีการรวมกันของ furuncle หรือฝีที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ มารวมกันหลาย ๆ จุด พอรวมกันปุ๊บก็จะเกิดเป็นฝีหนองขนาดใหญ่ร่วมกับมีรูเปิดหลายตำแหน่งหรือมีไซนัส drain ออกมาได้ค่ะ ซึ่งภาวะนี้นะคะจะมีอาการรุนแรงกว่าค่ะ เพราะมีการอักเสบมากยิ่งขึ้น การติดเชื้อรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ภาวะนี้คนไข้อาจจะมีไข้ปวดเมื่อยเนื้อตัวร่วมด้วยนะคะ และสำหรับฝีอีกหนึ่งชนิดที่จะพูดถึงก็คือ abscess abscess เองเนี่ยเป็นฝีหนองที่เราได้ยินบ่อยอะค่ะ ก็คือเป็นตำแหน่งอื่นๆ นอกจากรูขุมขนก็ได้ค่ะ ก็คือเกิดได้ทุกบริเวณของร่างกายเลยที่เป็นผิวหนังภายนอกเนี่ยนะคะสำหรับการวินิจฉัยก็คือจากอาการตามที่เล่าไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะนำหนองนะคะ ที่เราได้จากบริเวณที่มีการติดเชื้อเนี่ยมาทำการย้อมแกรมเพื่อดูแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ทำการเพาะเชื้อเพื่อยืนยันตัวเชื้อค่ะสำหรับการรักษานะคะ เนื่องจากว่าภาวะเหล่านี้เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาส่วนใหญ่ก็มุ่งไปในแง่ของการทำความสะอาดแผล แล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อนะคะ ได้ทั้งการใช้ยาทายารับประทานที่เป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อ ร่วมกับในบางรายที่มีอาการรุนแรงมีฝีหนองขนาดใหญ่อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำการผ่าตัดระบายหนองออกด้วย หรือที่เราเรียกว่า incision and drainage หรือ I&D ทางการแพทย์นั่นเองค่ะภาวะฝีหนองนะคะ เป็นภาวะที่พบบ่อยมากๆนะคะ วันนี้หมอก็เลยมาเล่าถึงลักษณะฝีหนองชนิดต่างๆ ให้ฟังค่ะ เพื่อที่ว่าหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วรู้แล้วว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ถ้าสงสัยยังไงอะค่ะว่าใช่หรือเปล่านะคะ แนะนำพบแพทย์เพื่อเข้าสู่การวินิจฉัยและรักษาให้เร็วเพื่อไม่เกิดการลุกลามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ